สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 มกราคม 2564 นะครับ เพื่อนๆท่านไหนท่านลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถBenz W207 นะครับแล้ว ยังไม่มีกล้องถอยนะครับอยากได้กล้องถอยก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ นี่นะครับคือรถเบนซ์นะครับ E250 นะครับนะฮะตัว W207 นะครับแล้วเข้ามาใส่กล้องถอยนะครับ นะฮะ โดยหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับนี่นะครับ มารื้อหน้าจอ ออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่กล่อง interface นะครับ นี่นะครับ เอาหน้าจอออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะทำการใส่กล้องถอยนะครับเดี๋ยวเสร็จสิ้นแล้วครับเราจะมาดูกันนะครับสำหรับรถBenz E250 ตัว W207 ตัวนี้ไม่มีกล้องถอยมานะครับนี่นะ เราจะทำการใส่กล้องถอยนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรถBenz E250 นะครับเป็น W207 นะครับเราไปดูนะครับเมื่อทำการติดกล้องถอยนะครับนี่คือกล้อง นะฮะที่เราทำการ ติดเข้าไปนะครับนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับรถรุ่นนี้มีแต่หน้าจอนะครับไม่มีกล้องถอยตอนนี้เราทำการติด นะฮะ กล้องถอยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับท่านลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถBenz E250 นะครับ W207 นะครับแล้วก็อยากได้กล้องถอยนะครับ อยากใส่จอกล้องถอยก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับฝากกดติดตามในเพจใน YouTube นะครับ เราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาสร้างสรรค์ผลงานให้ท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ